สวัสดีครับทุกคนครับจากปีที่แล้วเจอปัญหาช่วงหน้าร้อนปลานอกน้ำ น่าจะเกิดจากน้ำ ตื้นครับแค่ประมาณ 70-80 เซน พอเจอแสงแดดแรงๆก็ น่าจะเกิดแก๊สออกซิเจนน้อยปลานอกน้ำตายหมดเลย ก็ปีนี้ก็เลยให้เขามาสูบน้ำออกครับ เพื่อที่จะขุดลอกให้ลึกลงไปแล้วก็จะเอาดินมาถม อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะได้ปลูกผลไม้ปลูก มะพร้าวปลูกอะไรไป จากสภาพที่เห็นครับ ระดับน้ำก็ประมาณ 70-80 เซนเอง ฝั่งโน้นก็เป็นพี่ๆเพื่อนบ้านครับให้เขามาช้อนเอาลูกปลาไปเลี้ยงกัน เพราะว่าฝั่งนี้ ปีนี้ไม่ได้ปล่อยครับ ก็มีรอดเหลือจากปีที่แล้วสูบน้ำออกครับ ก็ ลูกปลานิลครับเต็มหมดเลย น่าจะเป็นพันๆตัว ฝั่งนี้ก็น้องเขาก็เอาแหมาทอด เผื่อได้จับไปทำปลาแดดเดียวบ้างก็มีหลงเหลืออยู่ครับ
น้ำมันขึ้นอยู่หรือเปล่าพี่
แต่ก็ไม่ได้ปล่อย ที่สูบน้ำออกก็ รอไม่ไหวครับกว่าน้ำจะแห้งก็น่าจะหลังเมษาไปโน่น หลังเมษาก็แห้งไม่หมดครับน้ำ ก็เลยจำเป็นต้องสูบออกเพื่อที่จะให้รถแมคโครเขาได้ขุดลอกลงไป เพื่อที่จะได้ทำอะไรให้ ทันฝนให้ไวขึ้น ก็ ตั้งใจขุดลอกขึ้นมาถมอีกครึ่งหนึ่งครับ จะขุดลอกยาวมาถมอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่มโคก ถ้าเสร็จไวก็จะได้เอาฟางมาคลุมหน้าดินไว้ด้วย
กูไล่สดอยู่นะ
นี่ครับไปดูกันเลยครับ
ไล่สดบ่เนี่ย
ที่เขาช้อนลูกปลา ก็วิถีแบบพอเพียงครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่พอเท่าไหร่ <laughs> ยังดิ้นรนอยู่ ก็ค่อยๆทำค่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ไป ตรงไหนเจอปัญหาก็แก้คิดหาทางแก้กันไป มันต้องทำไปเรื่อยๆครับต้องลงมือทำแล้วก็เรียนรู้ไป ตรงไหนดีเราก็ทำต่อตรงไหนไม่ดีเจอปัญหาเราก็แก้กันไป
ไปบ่พุ่นบ่
นี่ครับลูกปลานิล
ก็ต้องเท้านี่ อย่างนี้ รับขังใช้กัน มาแบ่งกันมาแบ่งปีก
เสียดายก็เลยให้พี่เขามาช้อนไปปล่อยที่บ่อเขา
มาแบ่งกันปีกนี่วะ เนี่ยพวกเขาเทียมแหม
โอ้เกี่ยวกัน
อีกอย่างก็ อาจจะล้างบ่อด้วยครับ ไม่อยากให้มีลูกปลาค้างอยู่ เพราะว่าเหลี่ยมตั้งใจว่าจะลงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวครับ จะลองดู
คือเขา หัวจิ้มลงน้ำเลยล่ะ
ว่าจะลองลงกุ้งดูว่าจะเป็นยังไง
ให้เขาได้ปลาเถอะ
เฮ็ดไม่ได้ร้อยแม่ ไม่ได้ร้อยเตี้ยกับดินมา
ตั้งใจไว้จะลงไม่เยอะหรอกครับลง ถ้ามันรอดก็
นั่นละ
พอได้กินพอได้ เอาไปทำกุ้งเผากิน ต้มยำคิดไว้นะ
โอเค
ถ้าได้ผลถ้าไม่ตายหมด ก็ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะได้ผลไหม
หัวยายย้วน
สวัสดีครับ